สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ เมืองแห่งความฝันของเด็กๆนะครับ ทั้งเด็กญี่ปุ่น เด็กไทย เด็กเขมร เด็กเกาหลี หลายๆเด็กเลยนะครับ ทั่วโลก ใครๆก็อยากมาดิสนีย์แลนด์ครับ แล้ววันนี้เราได้มาพบ Mickey Mouse ตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่า Mickey Mouse จะหน้าตาเป็นไง เย้ ถึงดิสนีย์แลนด์แล้ว Mickey Mouse กับวอลต์ดิสนีย์ เครื่องเล่นแรกที่เราจะเล่นในวันนี้คือ Pirate of the Caribbean โจรสลัดที่โคตรขี้เมาเลย ตื่นเต้นป่ะ จัดไป ไปลุยกันเลย เฮ้ยหมู Mickey Mouse มิกกี้ เฮ้ย สติช วู้ฮู้ ย่านคาวบอย วิว เราจะมาพบในอำเภอ Woody ที่นี่แหละ ยี่ห้อ ยี่ห้อ
เขาเป็นไข้เขาไม่สบายเสียงเขาเปลี่ยนแล้วอยากกินยาแล้ว
อย่างงอแงเดี๋ยวนายอำเภอ Woody ช่วยเอง เดินไปเลย นี่รองเท้าผ้าใบ บูทเลย และนี่คือนายอำเภอ Woody กับเจสซี่อ๋อ
เขาควบม้า
ไหน ควบม้า ควบกันทุกวัน และนี่คืออาหารของใครครับ
ของวิว
ของน้องวิวที่ป่วยหนักนะครับผม และนี่ก็คือของผม อันนี้คือของพี่พี่
แป้งมานั่งนี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้คิวกับโอปอลนั่งด้วยกัน
ว้าวเรือของทาซานวู้กระดานทาซอควรได้เป็น
ตาน
แป้ง ชัด ชัดเจน
เออ
ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปเล่น The Haunted Mansion Holiday Nightmare นะครับผม จากเรื่องเรื่องหนึ่งของ Disney เฮ้ยทหารเขียวใน Toy Story เฮ้ย มีคน Incredible กับ Elastigirl Star Wars อาร์ ทู ซี พี โอ
Hello, I think.
Star Tour ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาต้อนรับพวกเรานะครับผม ขอบคุณที่มานั่งรอพวกเราเดินนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม เป็นไงวิวความรู้สึก ความรู้สึกที่มีคนมานั่งรอเรา
ก็ ก็ดีใจนะคะที่แบบแค่มาเดินดิสนีย์แลนด์ก็มารอได้ขนาดนี้
โอ้สุดยอด เรากำลังจะไปที่เครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดนะครับ Super Splash แห่งดิสนีย์แลนด์มีบู
เจ้ากะ
เฮ้ย ใครเนี่ย เธอคือใคร
เจ้าหญิงดิสนีย์
จริงดิ เป็นเจ้าหญิงที่เมาที่สุดในปฐพี ว้าว ฮานาบิ ฮานาบิ แปลว่าพลุ ว้าว โอ้ โอ้โห โอ้ยไฟไหม้ ร้อนมาถึงนี่เลย โอ้ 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 เย้ เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
สวย
ไม่เห็นหน้าวิวเลย เป็นไงบ้าง
สวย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 
<laughs> เหมือนปีศาจเลยวิว
สวย
คุณชื่อหมีภูใช่ไหมครับ อ่าพยักหน้าด้วย ชอบกินน้ำผึ้งใช่ปะ เออ เฮ้ย ชอบกินน้ำผึ้ง เอาไปหลอกเด็กอีก <laughs> เนี่ยครับคือของที่เราได้มาจากดิสนีย์แลนด์นะครับผม แล้วก็ยังมีรูปภาพโคตรตลกนะครับ อีกหนึ่งรูป ที่เราไปเล่นเครื่องเล่นมาแล้วก็ถ่ายมาถ่ายได้ เอ๊ะนะ อุ้ย หวีตก เอ๊ะตลกป่ะ <laughs> ดูหน้าแต่ละคนดิ หัวเปล่งแสงครับ หน้าแต่ละคนดูไม่ได้เลยนะครับ อ่า น่ารักเปล่า และนี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะเล่นกับพี่ๆและเพื่อนๆ นั่นคือ Buzz Lightyear Astro Buster นะครับผม ก็นี่คือทั้งหมดของ Highlight Disneyland นะครับ อาจจะไม่มีการพูดอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ถ่ายความสวยงามมาให้ทุกคนดู โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ ใช่ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมติดตามคลิปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกนะครับผมมีอีกหลากหลายคลิปเลย ถ้าเกิดใครอยากชม live stream สดๆทุกวันนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage Haruhi-hi เราจะมี live stream สดทุกวัน สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืม sub แนวผมด้วยครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดี
มีความสุขไหมที่ได้มา
สนุกแต่เหนื่อยมากอะเหนื่อยเพราะว่าเป็นหวัดนี่แหละ
อ๋อ อยากมาอีกไหม มากับใคร
มากับพี่แป้ง
ชู ชูทำใจ อยากมากับผม แต่พี่แป้งปั่นจิตใจเขา